สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวัน ทหารใหม่ได้พบผู้ปกครองนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ แล้วก็สอบถามความรู้สึกนะครับ ของญาติผู้ปกครองนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมน้องๆทหารใหม่นะครับ ผลัดที่สองทับหกแปดในวันนี้นะครับ ตามผมมาดูเลยครับ ไป ครับเราก็จะไปถามความรู้สึกของผู้ปกครองนะครับ ว่าวันนี้ เห็นน้องๆนะครับทหารใหม่ผลัดสองทับหกแปดนะครับ รู้สึกยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่อ่าเป็นไงบ้างครับ ได้เห็นลูกชายในวันนี้ครับ
ก็ดีใจค่ะ คิดถึง
ก็น้องแบบ มีบุคลิกอ่า เปลี่ยนเปลี่ยนไปจากที่อยู่บ้านเยอะขึ้นไหมครับ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้น นิสัยก็ดีขึ้น จากคนที่แบบ ตื่นสายก็ตื่นไวขึ้น ก็ดีใจอะที่ ลูกได้พัฒนาไปในทางที่ดี ฝากครูฝึกด้วยค่ะ
โอเคครับ ยินดีนะครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ
ฝากลูกด้วยนะ
ครับ เชิญ ครับ แล้วก็มาอีกหนึ่งโต๊ะนะครับ หาคุณแม่นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ เป็นไงบ้างครับ เห็นลูกชายในวันนี้
ดีใจค่ะ ดีใจภูมิใจ
อ๋อ
ในตัวเขา ที่เขาได้มาเป็นทหารน่ะจ้ะ
ครับลาอ่า บุคลิกตอนตอนเนี้ยแบบมีการเปลี่ยนไปไหมครับเอ่อจากที่อยู่บ้านกับมาเห็นตอนเนี้ย
เปลี่ยน เปลี่ยนจ้ะ เปลี่ยน
อืม
อยากจะให้เขาอยู่เป็นทหารอยู่นี่แหละ
อ๋อครับ
อยากให้เขาเรียนเหมือนกัน
อืม
ใจแม่นะอยากให้เขาเรียน
อ๋อครับ เห็นใส่ชุดทหารแล้วแม่รู้สึกจังไดครับ
ภูมิใจ ดีใจภูมิใจจ้ะ
อืม โอเค
<chuckles>
อยากจะบอกอะไรแม่บ้างครับ
รักแม่ครับ
อยากทำอะไรอีกครับ เห็นแม่แล้ว
อยากกอดครับ
อ่ะกอดได้ อืม โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็ครับสำหรับมาอีกโต๊ะหนึ่งนะครับ โอ้โห อาหารเยอะแยะเลย วันนี้ทำอะไรมาบ้างครับแม่
อ๋อ ผัดกบกับผัดปลาไหลค่ะ
อืมผัดก็ผัดผัดอะไร วันนี้ได้เห็นลูกชายแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เขาโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นค่ะ เขาเป็นเด็ก อายุเยอะอยู่ แต่นิสัยเป็นเด็ก แม่ก็ภูมิใจเนาะ เขามาอยู่นี่ครูฝึกก็ดีดีทุกคนน่ะ แม่ดูเพจทุกเพจเลยล่ะ ส่องด้วย ส่องครูฝึกด้วย น้องๆเขาก็ส่อง
วันนี้เห็นลูกชายแต่งชุดทหารแล้วแม่รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
ภูมิใจค่ะ เพราะพ่อเขาก็ติดทหารกัน
อืม โอเคอยากบอกอะไรกับแม่บ้างครับน้อง
คิดถึงครับ รักแม่ครับ
ไม่ล้างไม่ได้ค่ะธนาคารส่วนตัว
เออ ก็ขอบคุณครับ
Birthday to you เป่าเลยครับ
ครับวันนี้ก็ มาสัมภาษณ์เจ้าของน้องครับทหารใหม่ที่เกิดในวันนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ของขวัญวันเกิด
ดีใจมากครับ มีความสุขมากครับ
มีความสุขมาก
ครับ
เกิดวันนี้เลย
เกิดวันที่สิบเก้าครับเราจัดก่อนครับ
อ่า โอเค
ครับ
ก็ยังไงก็ happy birthday นะครับนี่อันนี้ของขวัญวันเกิดยิ่งใหญ่มากนะวันนี้ใช่ไหม
ยิ่งใหญ่มากครับแบบมีความสุขมากครับ
นะครับ
ครับ
ไหนไหนแม่แม่อยู่ไหน
แม่อยู่นี่
อ๋อ ค่ะแม่ เดี๋ยวครับแม่ครับ
ค่ะ
วันนี้เห็นลูกชายใส่ชุดทหารแล้วแม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกมีความสุขค่ะ
<laughs> น้องแบบว่าแบบมีแบบ อยู่บ้านกลับมาอยู่อยู่ที่นี่นะครับมี
อืม แบบแตกต่างกันอยู่จ้ะ
เปลี่ยนแปลงไหม
เปลี่ยนแปลงอยู่จ้ะ เปลี่ยนแปลงอยู่ ที่บ้านมันก็อีกแบบหนึ่ง ที่นี่ก็อีกแบบหนึ่ง แต่ก็แม่ก็รู้สึกดีใจ
เปลี่ยนไปเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ เยอะอยู่
อืม อยากบอกอะไรกับ ลูกเนี่ยครับหนึ่งคนนะที่มาอยู่เนี้ยมารับใช้ชาตินะครับใส่ชุดทหารมารับใช้ชาติแม่อยากบอกอะไรกับลูกชาย แค่นี้
อยากบอกลูกว่าอดทน <chuckles> แม่บอกว่าอย่าหนีทหารจ้ะ บอกว่าต่อบ่ได้แล้ว เอา
ครับ ครับแม่
ไปหาพ่อเลยไปแม่ว่าบ่ไหวแล้ว <laughs> แม่สิไห้เด้อนี่
อ๋อครับ ครับ
แม่สิไห้ เอาก็ดีใจเนาะสูมีลูกเป็นทหาร
ไหนพ่อพ่อพ่อ ถ่ายยัง เนี่ยพ่อครับ อ่า <laughs> หาพ่อกันสวัสดีครับพ่อครับ พ่อเห็นลูกชาย ในวันนี้ครับอ่ารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกภูมิใจมากครับ รู้สึกภูมิใจที่ลูกได้มารับใช้ชาติ ได้เป็นลูกผู้ชายตัวจริง
ใส่ชุดทหารแล้วเท่ขึ้นไหม
เท่เท่ขึ้น
เท่ขึ้นไหมครับ
ครับเท่ขึ้น
อยากบอกอะไรลูกชายคนนี้ครับฝากบอกไง
อยากบอกให้ลูกชายมีความสุข และตั้งใจฝึกให้ดี
โอเคเพื่อจะ ไปรับใช้ชาติต่อไป
เพื่อไปรับใช้ชาติต่อไปครับ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮะ พักครับ ครับ ครับอีกหนึ่งโต๊ะนะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ได้พบครอบครัว
ก็ดีใจครับผมแล้วก็คิดถึงลูกครับครู
เป็นไงบ้างครับได้เจอพ่อแล้ว
ดีใจไหม ดีใจไหม
เออ ถามพ่อเดี๋ยวพ่อเห็นลูกชาย แต่งเครื่องแบบทหารแล้วพ่อรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ภูมิใจครับผม ก็
หล่อไหมครับ
ก็หล่อ
เปลี่ยนแปลงไหมครับจากที่ก่อนตอนมากับตอนเนี้ย
ก็ เปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันนะครับ ครับผม
เท่เลยนะ
ครับผม
แม่รู้สึกยังไงบ้างครับแม่
ดีใจค่ะ อยากอยากให้เขานี่อยู่แล้วค่ะ <laughs> แม่นี่อยากให้เขาติดมากเลย <laughs> จ้ะ
ครับขอบคุณครับ ครับมาดูอีกหนึ่งโต๊ะนะครับโอ้โหขนมจีนนะครับหม้อใหญ่ๆมาเลยครับอ่าเอามีกะทิ
ค่ะ
อ่าครับแม่วันนี้ได้พบลูกชายแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ยดีใจมากค่ะ <laughs> เพราะว่าคิดถึงเขา โอ้ยมันเขามีระเบียบขึ้นเยอะเลยขนาดยังไม่นานนะคะเนี่ย
ใช่
<laughs>
เห็นแต่งชุดทหารแล้วแบบ
โอ้ยภูมิใจค่ะ ภูมิใจเพราะแม่อยากให้เขาติดทหารโอ้ แม่ไม่เคยไปบนให้มันไม่ติดเลยแม่ชอบ
เป็นไงอยากบอกอะไรกับแม่บ้างวันนี้
คิดถึงครับ ไม่ได้เจอหน้านานครับ
รู้สึกนานไหมครับที่มาอยู่หน่วยฝึกแค่กี่วันเนี่ย
สองอาทิตย์
อ่าสองอาทิตย์
ก็นานมากเลยครับกว่าจะผ่านไปได้แต่ละวันครับ ครับ
คือแบบการตื่นเช้าแต่ละวันนี้แบบยากไหม
ก็ยากพอสมควรครับ
แม่เคยเห็นแบบ ลูกแบบตื่นตื่นมาแต่เช้าไหม
เฮ้ยมันก็ถ้าเวลาถึงเวลาทำงานหน้าทำงานมันก็ตื่นอยู่แต่ธรรมดาเนี่ยก็ไม่ค่อยมี
โอเคนี่
มีระเบียบขึ้นเยอะค่ะ
โอเคครับ โอเคเป็นไงได้ได้ได้ทานของชอบไหมเนี่ย เป็นไงฝีมือแม่
อร่อยครับอร่อยเหมือนเดิมครับครับ
โอเคครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าลืมนะคะมาตักเอา
ครับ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  ก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็เปิดให้อ่า ครอบครัวนะครับ ได้เยี่ยมทหารใหม่ถึงบ่ายสามกันเลยนะครับ ทีเดียวเชียวนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนายน้อย เก้าสี่แปด ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ